เห็นความเป็นรูอย่างเงี้ย คนได้ไปเขาไม่เซอร์ไพรส์ถูกปะเป็นการปั้นแบบลง detail การปั้นแบบลง detail คืออะไร มีหน้า มีตา มีปาก มีจมูกแบบครบอ่ะ สวัสดีค่ะคุณต้นส้มก่อนอื่นน่ะ เวลาที่เราไปงานสามมิติเนาะ ก็ทำความสะอาดทุกสิ่งอย่างไว้ก่อน บางทีมันติดถุงมือมากเนาะ เราก็ต้องใช้มือเรา แล้วก็ตัวนี้ผู้ทำฐานเอาไว้ละ ทำฐานเอาไว้ ถ้าใครอยากจะลองฐานแบบปูนะ trick ง่ายๆนะ trick ที่หนึ่ง <laughs> เริ่มต้นมามี trick เลยนะ ให้มันหมิ่นขอบนิดนึงอ่ะแบบเนี้ย เวลาที่แบบกล่องมันใส่เข้ามาค่ะ มันจะได้ไม่ไม่ไม่แบบไปโดนขอบขอบแบบเนี้ย เพราะว่าถ้าโดนอ่ะ มันไม่สวย มันไม่เนียบเนาะ วันนี้นะคะ เราจะมาทำเค้กแบบเค้กดึงเงินนี่แหละ แต่เป็นงานฟองดองนะคะ เป็นเค้กดึงเงินนี่แหละ แต่จะเป็นงานฟองดองของแมนยูนะคะ มีสาวกแมนยูอยู่ตรงนี้คนหนึ่งนะคะ เวลาทำตัวอักษรพวกนี้จะบอกว่ามันมีความเนียบของมันอยู่นะ มันสามารถทำให้เนียบได้นะ ตัวอักษรพวกนี้เราก็กดไปเลย แล้วเวลาเอาออก เอาออกแบบนี้ ดันค่อยๆดันเอาออก เทคนิคง่ายๆ เดี๋ยวปูจะเอาออกให้ดูก่อน ทุกคนเห็นปูเอาออกง่ายใช่ไหม อยากรู้ไหมว่าทำไมมันถึงเอาออกง่าย คือถ้าไม่เนียนอะเวลากดลงไปมันก็ไม่เนียน ปูทำแบบนี้นะ มันเกินเราก็ใช้มีดทุกคน มีดสไลด์ออกแบบนี้ เราใช้มีดค่อยๆตัดออก ค่อยๆตัดออกแบบนี้ แล้วอย่าเพิ่งเอาออกนะอันนี้เทคนิคนะ ทิ้งไว้แป๊บหนึ่งให้มันแห้ง แล้วเราก็ไปทำตัวต่อไป น้ำตาลฟอนดอนจะแช่เย็นก็ต่อเมื่อเขารวมตัวกับเค้กแล้วถึงแช่นะ เวลาเก็บน้ำตาลฟอนดอนปกติอ่ะ เก็บห้องธรรมดา เก็บใส่แบบว่าถุงซิปล็อก ใส่อย่างเงี้ย ปูจะมีถุงซิปล็อกข้างๆ ปูจะมีถุงซิปล็อกข้างๆ แล้วก็ปูก็ม้วนเก็บ แล้วปูก็เก็บใส่กล่อง container box อีกทีหนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่าเราไปโดนเค้กแล้วอ่ะ อันนั้นน่ะที่ต้องแช่เย็นเพราะตัวเค้กนะ ไม่ใช่เพราะน้ำตาลฟอนดอน น้ำตาลฟอนดอนเนี่ย nature ของเขาคือเขาเป็นน้ำตาล ถ้าเขาโดนความชื้นเขาก็ละลายนะ ถ้าเขาโดนความชื้นเขาก็ละลาย แต่ถ้าแบบเค้กเราเนี่ย เอ้ย อยู่ข้างนอกได้ ไม่จำเป็นต้องแช่ตู้เย็น ฟอนดอนก็ไม่ต้องแช่ตู้เย็น แต่ถ้าเค้กของเราใช้เนยสด หรือว่าต้องการการแช่ตู้เย็น ไอ้เค้กตัวนั้นก็ต้องแช่ตู้เย็นแบบนี้นะทุกคน เพราะฉะนั้นน้ำตาลฟอนดอนไม่จำเป็นต้องแช่ตู้เย็นเนาะ อันเนี้ยกล่องดึงเงิน อันนี้คือกล่องที่เขามีขายทั่วไปเนาะในการทำดึงเค้กดึงเงิน ในกล่องเนี่ยเขาจะบรรจุบรรจุซองทุกคนบรรจุซองเอาไว้ใส่เงิน แล้วก็ในซองเนี่ยเขาจะมีแถบกาวเอาไว้แปะ เอาไว้แปะแบบเรียงเงินให้มันยาวๆถูกไหม แล้วเขาก็จะบรรจุใส่นี้ แล้วก็ปิดกล่อง แล้วก็เอาตัวเนี่ยขึ้นมาสักอันหนึ่งให้เราดึงได้แบบนี้อ่าพี่น้อยบอกใช้กล่องแบบนี้เหมือนกัน
สามารถ adapt ได้ด้วยนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นเงินอย่างเดียว ไม่จำเป็นต้องใส่เงินอย่างเดียว คือมันสามารถใส่ข้อความใส่รูป ใส่อะไรที่มันเป็น paper อะซึ่งมันจะถูก protect โดยถุงใส อันนี้คือเค้กที่ซ่อนกล่องลงไปแล้ว อ่ะโชว์นิดนึง
ใช่ เราเจาะ เราเจาะแล้วเราก็ซ่อน ซ่อนลงไป แล้วเราก็ปาดให้พอดีเลยนะทุกคน ปาดให้พอดีกับตัวกล่องเลยนะ แล้วเราจะมีอัน อันนึงติ่งหนึ่งยื่นออกมา หลังจากที่เราคลุมฟอนดอนแล้วเดี๋ยวปูจะพาทำนะ เนียนก่อนนะทุกคน
อืม
นะ
แอบดูเทคนิคไปด้วยเลยนะว่าเวลาโรลอะ
ยกขึ้นมาเลยจ้ะ แล้วเราก็ต้องแข็งแรงอยู่นะ
ใช้ ใช้ส่วนไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยคือเราใช้แต่ มือหรือเปล่าใช้ข้อมือช่วยไหมใช้ท่อนมือ ท่อนมือช่วยไหมอ่ะวันนี้เราอยู่ด้านหลัง
ไอ้นี่คือรูไอ้ที่ปูรูปอยู่เนี่ยตรงเป็นรูที่เป็นไอ้ตัวกล่องดึงเงินเนาะปูก็จะเจาะมันเลย เจาะเขาออกมา
อย่าลืมนะคะอย่าลืมบอกลูกค้าด้วยนะว่า ว่าให้ทำอย่างไรตอนที่จะเซอร์ไพรส์ไม่ใช่ความเซอร์ไพรส์อยู่ตรงที่ว่าไม่รู้ว่าเงินมัน
ไม่รู้ว่าดึงตรงไหน
เงินมันจะออกมาทางไหน มัน
มันเรียบเกิน
มันคือการที่เราอ่ะต้องเจาะตรงนี้ค่ะเพื่อที่จะดึง
อ่ะ เดี๋ยวหาให้เราหน่อย
ตัว ซองเมื่อกี้ที่เราโชว์ไป เราก็ต้องเขี่ยขึ้นมาให้เจอเพื่ออะไรเพื่อที่จะเราเอาอันนี้ไปผูกกับป้ายให้มันดึงขึ้นมา
ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยเห็นป่าวว่าปูติดติดสกอตเทปเอาไว้เพื่อที่จะว่ามันให้มันเป็นแกนในการที่จะ ในการที่จะ
ดึงขึ้น
ออกมาใช่ไหมแล้วแบบมันเห็นความเป็นรูอย่างเงี้ยคนได้ไปเขาไม่เซอร์ไพรส์ถูกป่ะเราก็จะหาอะไรมาปิดนี่เห็นไหม
คือมันเป็นบนอกอย่างเงี้ยความชัดมันจะมากขึ้นแต่ถ้าเป็นพวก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 เวเฟอร์อ่ะ มันจะเป็นแผ่นแข็งๆกรอบๆจริงๆต้นทุนมันมันก็ใช้ได้อยู่เราเป็นสายดูต้นทุนอ่ะเนาะ
แต่ถ้ามันแห้งแล้วอ่ะต้องใช้ Royal Icing ทาเป็นกาวติดลงไป
น้ำก็ใช้เป็นน้ำกินนะคะเป็นน้ำดื่ม
ใช่เป็นน้ำดื่มตายทั่วเค้กแบบนี้ แต่ถ้าเป็นงานฟอนดอนเนี่ยมันจะยึดไม่ได้เลยตรงตรงบริเวณนี้เพราะฉะนั้นมันเลยทำให้เค้กโล่งนะแล้วก็เป็นสาเหตุเดียวกันกับที่คุณลิพิกาบอกว่า
อืม อืม
ต้องเลยต้องติดดาวเพื่อไม่ให้มันดูโล่งอ่าแบบนี้
อืมก็คือว่าคำตอบคือเพราะเรามีกล่องนั่นเองนะ อย่างที่น้อยตอบอะถูกนะ
ใช่ ถูกต้อง
เพราะเรามีกล่อง พอมีกล่องเราอย่างที่ครูโปบอกสรุปนิดนึงนะคะ คำตอบเมื่อกี้ก็คือเพราะเรามีกล่องกล่องตรงนี้มันก็เลยแต่งไม่ได้ พอแต่งไม่ได้มันก็เลยโล่ง ก็คือคำตอบที่บอกว่ามันโล่งก็ถูกอีกเช่นกัน
ใช่
นะ
แล้วแล้ว
ทีนี้มันโล่งเราก็เลยแก้ปัญหาด้วยการที่ เพราะเราไม่สามารถแต่งอะไรเพิ่มได้มันมีเนื้อที่กล่องดูสิ ไซส์กล่องประมาณนี้แล้วอะแทบเกือบจะเต็มเค้กอยู่แล้ว ไอ้ตัวปั้นเราก็เลยต้องขยับมานั่งที่ขอบเค้กฝั่งนี้
ใช่
เพราะไม่งั้นมันจะไม่มีที่ยึดอ่ะก็คือถูกหมดเลยเอาจริงๆแล้ว
เพราะ อย่างเมื่อกี้กูจิ้มลงไปใช่ป่ะ จิ้มจิ้มตัวดาวลงไป แล้วมันไปโดนกล่อง กูก็ขยับมาอีก อ่ะพอขยับปุ๊บมันเป็นรู อันนั้นกูก็เอาดาวมาปิดนี่ กูเอาดาวมาปิดมันก็ไม่เห็นอะไร
ใช่ ซึ่งจะบอกว่าถามว่ามันถูกไหมมันถูกหมดเลยนะ แล้วมันสามารถทำได้หลายอย่างด้วย ซึ่งเวลาที่เอาไปแต่งเค้กก้อนอื่นอ่ะ สามารถใช้เทคนิคนี้ได้เช่นกันนะ ถ้ามันเกิดรอยร่องรอยจากบาดแผลบาดเจ็บอย่างเงี้ยในระหว่างทำอย่างเงี้ยเออ
มันมันแก้ไขได้หมดเลยนะ เพียงแต่ว่าเรามีความรู้เบอร์ไหนเนาะว่าแบบว่าเราต้องรู้ว่าว่าเราจะแก้ไขอะไร
เราต้องรู้
เราจะแก้ไขแบบไหนหาวิธี adapt ไปเรื่อยๆ ถ้าใครอยากลองฝึกปั้นนะปูมีคอร์สแบบว่า self self study อ่ะ เป็นคอร์สที่แบบสอนปั้นตั้งแต่ basic คือคือการปั้นเนี่ยมันหลายเลเวล อย่างตัวเนี้ยกูเอาให้ดูก่อนกูยังติดไม่เสร็จนะ อย่างตัวเนี้ยเป็นการปั้นแบบลง detail การปั้นแบบลง detail คืออะไร มีหน้า มีตา มีปาก มีจมูกแบบครบอ่ะ แล้วก็พวกเสื้อผ้า นิ้วมือ รองเท้า ถุงเท้าเห็นปะ จะเป็นโบ
ว่าหลักการปั้นน่ะจริงๆมันคือยังไงอ่ะนึกออกอ่ะเนาะบางคนอ่ะเอาแขนมาต่อ เสื้อ
อ่าอ่าอย่างนั้นอ่ะไม่ได้ มันจะไม่สวย เคยเห็นตัวปั้นที่แบบมันไหลแบบว่าไหลยกยกไหมเอออันนั้นอ่ะคือคือ
อืม เขาเอามาต่อ
คือเออเขาเขาเอามาต่อกันแล้วแบบว่ามันไม่มันมันไม่ใช่การต่อที่แบบประกบอย่างนั้นเลย มันจะไม่สวย มันจะเป็นแบบเฮ้ยทำไมผู้หญิงก็ยังมีกล้ามอยู่อะไรอย่างนี้เนาะ
อืม
อันเนี้ยคือเรียกว่าการปั้นแบบ deep dive นะปูจะเรียกการปั้นแบบลง detail ปูมีคอร์สสอนปั้นคนแบบเนี้ย มันค่อนข้าง advance ปูอยากแนะนำตัว ตัวที่เป็นแบบว่า self study คือตัวปั้นที่แบบมันง่ายๆก่อนอะสำหรับใครที่ยังไม่เคยลองปั้นเนาะเป็นการปั้นสัตว์ปั้นอะไรต่างๆปูเพิ่งโพสต์แหละที่หน้าเพจอย่างเงี้ยปูจะสอนตัวปั้น ตัวปั้นแบบว่าสิงโต ยีราฟ พี่กระต่ายแล้วก็พวก เขาเรียกว่าอะไร คือสอนเป็น step by step เลยอะ
อ่าว่าคือส่วนกลมคืออะไรส่วนอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นแบบ
อย่างเงี้ย
ที่เป็นเบื้องต้นเลยเอางี้ดีกว่าเพราะว่าคือทำไมมันต้องเรียนเบื้องต้นก่อนเพราะว่าถ้าไป advance เลยอ่ะ
มันยาก
พอทำไม่ได้แล้วเราจะรู้สึกท้อ
มัน มันรู้สึกว่าเฮ้ย มันเป็นไปไม่ได้สำหรับเรา แต่จริงๆ มันไม่ใช่เว้ย จริงๆ คือเราแค่ยังไม่รู้ step แรกเฉยๆอย่างตัวเนี้ยมันปั้นตั้งแต่วงกลมเลย
อืม
ถ้าปั้นวงกลมได้ก็ต่อยอดอันอื่นได้ เพราะว่าเริ่มจากวงกลมแล้วเราจะไปจับบิดอะไรตรงไหนเนี่ย อันเนี้ยในคอร์สเนี่ยจะมีบอกหมดเลยเออ
แล้วซึ่งตอนนี้มันมีโปรโมชั่นอยู่ไม่อยากให้พลาดนะคะตอนนี้ราคา โปรโมชั่นมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
อันนี้อันนี้ในคอร์สจะสอนการคุมเค้กด้วยนะ อย่างที่ปูเห็นคุมเค้กเนี่ยแล้วเรามีเทคนิคอะไรบ้างต่างๆ ที่แบบเวลาเราใช้เราจะไม่ได้แตกเนาะใครที่แบบดูไลฟ์แล้วแบบสามารถทำตามได้เลยปูปูปูไม่ได้นี่นะก็คือเอาไปทำได้เลยเนาะแต่
อืมก็ไม่ ไม่ ไม่ต้องลงได้ ใครจับเทคนิคได้
ใช่แต่ถ้าเกิดว่าเอ้ยใครอยากจะลงลึกไปงานตัวปั้นด้วย แล้วก็แบบเฮ้ยไปงานขึ้นเค้กสองชั้น มันขึ้นยังไงวะพี่อะไรอย่างเงี้ยในเนี้ยคอร์ส jungle นี้ก็สอนเห็นไหมคอร์ส jungle นี้ก็สอน
เพราะหลายคนอ่ะเห็นปูทำแล้วรู้สึกว่ามันง่าย ก็คือมันมันง่าย
อืม มันง่ายจริงๆ มันง่ายจริงๆ เพราะมันมีเทคนิคมันมีตัวช่วย
แต่เวลาไปทำจริงแล้วแบบมันติดอย่างเงี้ย ก็สอบถามเข้ามาได้นะ หรือว่าถ้าใครอยากลงรายละเอียดไม่ได้แบบอยากเข้ามาสอบถามในไลฟ์อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ก็คือไปลงในคอร์ส
นี่ อันนี้มันก็คือพาประกอบ ประกอบร่าง พอแบบว่าเราปั้นตัวปั้นตัวแต่งอะไรครบหมดแล้ว เราก็พาไปไปประกอบร่างนะ คอร์สนี้เป็นคอร์สออนไลน์ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท จาก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ตอนนี้เหลือ เก้าร้อยเก้าสิบ โดยที่แบบว่าในคอร์สนี้ปูไม่ได้สอนทำเค้กนะ อันนี้เป็นสอนเรื่องการปั้น
อืม
สอนเรื่องการขึ้นเค้ก สอนเรื่องการคุมเค้ก ตั้งแต่ step ปั้นจนจบอะเออ
ซึ่งเหมาะกับคนที่ทำเค้กไปแล้ว มีอุปกรณ์แล้ว
ใช่ ต้องบอกอย่างนี้ว่างานปั้นอะเอ้ย งานทำเค้กสามมิติ มันมีทั้งหมดคือ คือแบ่งใหญ่ๆก็คือสอง step เนาะทำเค้ก แล้วก็ปั้น แล้วก็คุม อ่ะสาม step ทำเค้กปั้นเสร็จแล้วก็คุม
แต่ง
ในคอร์สเนี้ยสอนปั้นแล้วก็คุม ส่วนตัวเนื้อเค้กอ่ะมันอยู่ในคอร์สสูตรลับชูการีทั้งหมดเลยนะ ถ้าเกิดใครอยากทำเนื้อเค้กอยู่ในคอร์สสูตรลับชูการี ส่วนถ้าเกิดใครอยากปั้นคนที่ลง detail อ่ะ อยู่ในคอร์สคอร์สคน คอร์สคนตอนนี้ราคาอยู่แค่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ มีสอนตัวคนในนั้นอ่ะเกือบ ยี่สิบ แบบอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบบเจ้าหญิงฮีโร่ คนใส่ชุดข้าราชการชุด ชุดตัวนี้ก็มีลิเวอร์พูลก็มีทำรองเท้าแบบนี้ทุกอย่างมีหมด ลองขอกับแอดมินดูก็ได้นะโอเคค่ะ
นะ
แล้วเดี๋ยวเจอกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ